กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ายายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พี่น้องพี่ ใบไม้กำลังร่วงเบิดจ้ายายหวีมาพ้อผักอันนี้ Bachbunge ทุกคนเปียงงามๆเลยจ้าเดี๋ยวมาพี่กันเนาะ งามมากเลยทุกคนนี่อ่อนๆพร้อมจานเป็นทางน้ำไหลอยู่ในป่าแหมทุกคนนี่ นี่จ้า นี่ ยายหวีจะเก็บทุกคน เก็บไปลวกกินกับตำบักหุ่งจ้านี่เห็นบ่ งาม เดียอีกครับใครถูเถอะนะเดียโอดถูเถอะกีฬานะ เออ นี่งามๆแต่ดูพี่น้อง ลวกกับตำบักหุ่งงวดหันแซ่บจ้ะ มันหัวก็ออกอ่อนๆนะ อืม อ่อนๆนี่จ้ะทุกคน แค่ในแฮปเดียฝนทูเถอะกีฬา นี่จ้ะ เดี๋ยวจะกำนึงก็พอเดี๋ยวเฮียกูมาจะเจียวแคนแคนปิกเดียว I not losing the under open for me please เต็มเลยนะทุกคนกำลังออกไหมน้ำมันฝนตกเนาะมันบ่แห้งมาโดนไหม เดี๋ยวแคนไอเมียเกียเฮียดิเซอร์ I think สบายทูเธอดาเดียไอ้เนี่ยเซฟอีกไปสุ ไปเก็บเห็ดขอนสนพี่น้องเมมโมรี่เต็มคนละเงืดหลาย เออได้เห็ดได้คลิปเห็ดเรา สิได้ไปพ่อใหญ่เดลิกเอาโทรศัพท์เพิ่นถ่ายกับกล้องเพิ่นถ่ายจ้ะสิได้ เราก็สิได้โหลดมาให้ งามๆเลยพี่น้อง มันกินได้เฮาก็อดเก็บบ่ได้เนาะพี่ เต็มเลยจ้า เดี๋ยวโมเมนต์ พ่อใหญ่เด็กเราก็อยากย่างนี้บ่อยากอันนั้น อาสิคุณเดินเฮีย เปียเต็มเลยทุกคน จ้ะ อ่อนๆพร้อมนะ ไปพ้ออยู่ปากท่อทางเขาอันป้าเฮ็ดอันนี้ละจ้ะทุกคน เฒ่าแล้วคุณกีฬามันอยากเล็กลี่นะ อืมเป็นป่าน้ำไหลลงมาจากเขาทุกคนพี่ จ้าพี่น้อง เอาเก็บตัว เฝ้าเก็บกันท่านถ่ายคลิปมันก็ซ่าเนาะพ่อใหญ่เดลิกเราก็บ่อยากถ่าเฮาเสีย ก็ซ่าพร้อม ประมาณนี้ละจ้ะนี่เห็นนะ เอายอดอ่อนๆเลยบัดนี้ทุกคน ปวดผู ถ้าลวกมันจะขมๆไหมคน มันก็บ่ได้ขมหลายนะ ขมกว่านี้ก็ยังกินเนาะมันบ่ พี่ อ่อนๆมันโมเมนต์ที่ใส่ปูนจะวียางลงไปลึกๆทั้งผลจะพี่น้องไปได้เห็ดขอนสนงามคักงามแน่ไหม บ่เฮ็ดคลิปยาวดอกสามนาทีก็พอแล้วพี่น้องเนาะ เอา โอ้ย นี่สิได้มาเก็บอีกอยู่จ้ะนี่มันกำลังออกอ่อนๆนี่ บ่หลายนี่เห็นบ่ บ่หลายแต่ก็ ให้วีสิไปแช่น้ำเกลือจักหน่อย ลองกินดิบเบิ่งจ้ะทุกคน เพราะเฮาย้านพยงพยาธิหยังซี้นะเพราะว่ามันอยู่ ป่าอยู่เขาเนาะมันบ่ ล้างผักล้างทำความสะอาด ใส่เบกกิ้งโซดาประมาณนี้จ้ะทุกคน แต่ว่ายายหวีซิมดิบๆเบิ่งนะมันบ่มันบ่ขมนะทุกคนแซ่บ ผักอันเนี้ย Bachbunge กินยอดอ่อนๆมันเขาบอกในหนังสือเนาะ เห็ดตุปูก็หลายพี่น้อง เห็นบ่ เห็ดตุปู ไปจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมรับฟังจ้าสี่ห้านาที มืดค่ำมาแล้วหวนขึ้นเมียเฮียนเฮาจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่รับชม รับฟังเด้อจ้าสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนจ้า พ่อใหญ่เด็ดลีกินนี่พุ่นจะไก่ ป่าเขาสูงมากค่ะเขานี่ คุณนางมันก็ล้อกินกีฬาจ้า สวัสดีจ้า